เอาภาพมาให้ดูเป็นกำลังใจกันในวันหยุดยาวนะ ก็เรียกว่าลิซ่าต้านโควิดละกันนะคะ อยู่บ้านแล้วก็เนี่ยแหละ ติดตามความคืบหน้าของน้องไป เป็นยังไงบ้างคะสาวเสื้อแดงที่ลงจากรถนะคะ ตอนแรกเขาก็มีการเถียงกันว่าเอ๊ะ ตกลงลิซ่าหรือเจนนี่กันแน่ แต่ดูความสูงสิคะ ถ้าเทียบกับบอดี้การ์ดที่ยืนอยู่ด้านหลังนะ ซึ่งก็จะดูสูงกว่าเพราะว่าใกล้กล้องกว่าใช่ไหมก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ หุ่นเพรียวสูงแบบนี้มีความเป็นเต้ามากๆอยู่ก็น้องค่ะเข้ามาที่ YG นะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองแหละ แต่คราวนี้เสียงส่วนใหญ่ค่ะบอกว่าความเท่แบบนี้นะ เท่กระจายตั้งแต่ลงจากรถเลย คิดว่าเป็นลิซ่าอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญก็มีนะลิลลี่ตัวจริงบอกว่า ฉันว่าฉันจำรองเท้าได้นะว่าเต้านะคะ แล้วก็หมวกแบบนี้อะไรแบบนี้ โอ้โห swag chic ๆมากๆเลย ก็เลยคิดว่าเป็นลิซ่านะคะ ต้องบอกว่าลิซ่าคนขยันของเราก็ยังไม่ได้หยุดงานเลยจนช่วงนี้หลายคนบอกว่าเป็นห่วงจังเลยทำไมน้องทำงานหนักมากเลยนะคะ แต่ก็จะได้เห็นผลงานน้องออกมารัวๆแบบนี้เรียกได้ว่าไม่มีช่วงให้เรตติ้งตกเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญยิ่งงานเยอะเท่าไหร่ตอนนี้ยอด Follow ต่างๆ ความนิยมเทรนด์ทวิตเตอร์โลกนี่ไปกันใหญ่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าฮอตสุดๆเลยนะคะ ก็เดือนมิถุนายนนะไม่ใช่แค่ว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าอาจจะมีโซโล่ของน้องนะคะ แต่ว่าบ้านใหญ่นะคะบูการีเลยค่ะ แบรนด์ดังระดับโลกเลยนะคะ เรือธงด้านแฟชั่นก็บอกแล้วว่า เดี๋ยวจะปล่อยค่ะ เป็นผลงานชิ้นใหม่นะของน้องออกมาด้วย เป็นฝีมือช่างภาพระดับโลกอีกเช่นเคยนะคะ หลายคนก็เลยบอกว่ารอลุ้น เพราะฉะนั้นค่ะเดือนมิถุนายนนี่โอ้โห กราฟชีวิตน้องนี่น่าจะพุ่งปู๊ดติดเพดานอีกแล้วนะคะฮอตจริงๆสำหรับปีนี้ค่ะ ก็ได้รอลุ้นกันหลายงานเลยทีเดียว ทุกคนคิดว่าตกลงน่าจะเป็นลิซ่าใช่ไหมนะคะ ซึ่งแอดก็ว่าความเท่นี้น่าจะใช่น้องแน่ๆนะคะ ให้ดูภาพกันอีกสักรอบหนึ่งให้หายคลายความคิดถึงละกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้LisaWay ไปก่อนกด Subscribe กันไว้นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย